Zara Forever H ก้อนสุดท้ายแม่นะคะ Silk Nightwear เอ้ยวู้ลูกค้านะคะ มาแม่เริ่มเลย
ขออนุญาตจบแม่
อุ้ย อุ้ย
ขอแบบเบิ่มๆนะคะ
อุ้ย
ลูกไม้ฉ่ำ
มันน่าจะมาแบบตัวเตะนี่เตะถือนี่เตะถือนี่
อ๋อว้ายแรงมากแม่ถือสิ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
แม็กมันอยู่ใกล้กันเลย
คุณแม่
แม่มันต้องจับนะ มันจับนะแต่ว่าอันนี้แบบว่า
oh my god oh my god
แม่นะคะ
คุณแม่
แม่
แต่ละตัวคือตัวแม่ทั้งนั้นอุ้ยแต่สีฟ้านั้นน่ารักมาก ใส่แบบไปเที่ยว เออ คุณแม่ค่ะ
เฮ้ยมันคล้าไปเนาะเนาะ
มันคละมันคละ
นี่
คละชุดคละเสื้อคละเอ่อชิ้นล่างคุณแม่
ป๊า ดแม่ ว้าย
ของเต๋คือโหดมาก คุณแม่อันนี้คือสายเซ็กซี่ที่แปลว่าเซ็กซี่เลย
เออยั่วเพศ
ยั่วแบบคุณแม่ไม่ใช่ชุดนอนนะคะอย่าใช้คำว่าชุดนอนหรือว่าอันนี้คือชุดนอนฝรั่ง
คุณแม่ เออ
มานะคะคุณแม่ เออ กางเกงขาสั้น cotton ผู้ชาย หมดป่ะ original short
หมดแล้วแต่หมดแล้วแต่ oversize
หมดแล้วอุ้ยอุ้ยผ้าแบบนิ่มมากเลยอะเธอ
ละมุมละมุนมือ
เออละมุนหมูนะคะ
ละมุนหมู
อุ้ยเธอชุดนอนเขาเกินเบอร์มากจริงๆ
หวีเขาสวยเนาะ
สวยเต๋
รอดไหม
ชุดนอนนี่คืออะไรคะชุดนอนนี่คืออะไรเอ้ย
วาย เป็นแม่กิมลังคุณแม่
เอ้ ยนะคะแม่ค่ะ
วินี่มาเป็นเซตเลยปะมันใส่มาคู่กันข้างกันอะ
เอ
เดี๋ยวขอจับก่อนนะ
อ สวยมากเดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งนะเว้ยเฮ้ยแต่แบบเธอแต่นี้น่าใส่แบบ
มันมาคู่กันเธอเมื่อกี้ว้ายอันนี้ก็
ใส่เสื้อชั้นในสีดำว้าย
แม่ เยี่ยวแตกแม่บอกเลยจริงบอกเลยแม่
เดี๋ยว จริง
จริง
แม่แล้วตอนนี้ใส่ในชีวิตประจำวันแบบตัวแม่ได้ใส่เป็นบราข้างในสีดำโอ้คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด
แซ่บเลย ใส่ไปท่าช้างแต่ตอนนี้เขาไม่เข้าไปกันท่าช้างนะ
ใส่เป็นหน้าช้างเออเข้าไปที่อื่นแล้วคุณแม่
อุ้ยนะ
บินขึ้นเตียงเลย
โอ้โห
นี่
นะคะน้องแม่บอกว่าชุดนี้เออไปดูเสื้อที่ห้องเราไหมลูกค้า
นี่เออ ปานะคะ
นี่แม่ดูสวยมากอุ้ยเลิศอะเลิศอะลูกค้าแบบเรียบร้อยก็มีนะแต่เซ็กซี่เข้าไปสุดมากลูกค้า
นี่ เน้นเซ็กซี่แม่บอกเลยนะเน้นเซ็กซี่นะคะตัวนี้
เน้นเซ็กซี่คุณแม่
แล้วเขาขายกันราคาแรงมากนะตัวเซ็กซี่อะแม่บอกเลย
ใช่ แล้ว ยู เอส มันหายากนะสไตล์งานมันไม่เหมือนแบบไม่เหมือนทั่วไปนะที่ว่าเขามีความเซ็กซี่มากๆนะคะลูกค้าสวยมากแฟชั่นสาวอวบเดี๋ยวนะยังไม่ได้เปิดพี่จิตาเมื่อกี้เปิดไซส์ปกติไปนะคะอ่ะแม่ดูแม่ดูสวยมากลูกค้า
ยังยังแม่นะคะยัง ฉ่ำจริง
มันเลิศมันฉ่ำ
ฉ่ำจริงแม่อุ้ย
มันเลิศมันฉ่ำแม่
แซ่บมากน้องแนน
นี่ค่ะ oh my god คุณแม่อุ้ยสวยนะ
ใส่คุมนี้แม่
อุ้ยสวยนะสเวตเตอร์ ยู เอส ปักสกรีนไม่มีค่ะเปิดไปแล้วก้อนพันเก้าจะหมดแล้วนะ
ใช่
จะหมดแล้วนะเธอสวยมากลูกค้าหาไม่ได้เลยอะแบบเนี้ยแม่
เป็นกระโปรง
เออใส่กระโปรงนอนนะคะเก๋เกินนะคะ
นี่ปะ
ป้าแต่ฝรั่งชอบใส่แบบโชว์โชว์ก้นแล้วก็อันนี้มันจะอยู่ข้างบนนี้เลยเป็นแบบเอวสูงเลยแบบแล้วก็โชว์ก้นอะ
ว้ายแรงมาก อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
get ไหม get ปะ
โอ้โห
โชว์แบบอย่าใช้ว่าแก้มก้นโชว์ทั้งก้นนะคะส่งตัวกางเกงขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะนี่แม่ดูโอ้โหยั่วมากคุณแม่แต่ละตัวแต่ละตัว
นะ นะคะแม่ อุ้ยเออ
ว้าย ลูกค้า
ฉ่ำมากคุณแม่
อุ้ยสวยอะจริงเซ็กซี่แบบร้องกรีดอะ
ฉ่ำมากเออไซส์ดีด้วย ไซส์ดีด้วยแม่จ๋านะ
แม่จ๋าเซ็กซี่แบบร้องกรีดอะรีวิวยืดหญิง oversize ไหมเดี๋ยวรีวิวให้นะแม่เดี๋ยวหนูจะไปแบบให้หลายๆรายการเลยลูกค้าติดตามเอาไว้นะ
ใช่แม่จ๋า
เออนี่เป็นแบบวิเป็นแบบน่ารักก็มีลูกค้านะคะกันยุงอะไรก่อนกันยุงก็ไม่ได้นะคะยุงก็กัดยุงก็กัดค่ะแม่
นี่สวยมากเธอ
เอ แม่ว้าย
ว้าย
เฮ้ยอันนี้รอดอันนี้รอด
แซ่บมากคุณแม่นะ
เออ ป๊าด
เลิศอะแม่
เอออย่าใส่เลยนะคะ คุณพระคุณเจ้า แต่มันอาจจะเป็นแบบชุดที่สบายที่สุดไงเออ rock star หรือเปล่าน้องน้องแบมเด้อ
อันนี้เป็น feel แบบ feel เดทนะคุณแม่น่ารักมากเธอ
เออพี่สุบอกเหมาะกับตัวเต๋
ใช่ไหมพี่สุนะ
นะคะคุณแม่ป๊าดวิเธอเขาเป็นอะไรที่แบบเซ็กซี่แบบทำมาเซ็กซี่มากๆอ่ะลูกค้านะคะ
ไม่ก็
เอออันนี้เราแบบเจ้าหญิงนะคะ
เออผ้าดีมาก ผ้าดีมากคุณแม่
อันนี้นะแม่มีก้อนเดียวคือก้อนรีวิวเลยลูกค้าสี่สิบห้ากิโลเอาไป สี่พันห้าร้อย บาท
สี่พันห้า
ราคาเหมือนงานจีนคุณแม่แต่แม่ได้งานเด็ดๆไปเลยได้งานยั่วๆไปเลย สี่พันห้าร้อย ก้อนนี้ส่งฟรีคุณแม่ก้อนนี้ส่งฟรีค่ะ โอ้โหแล้วผ้าเขาสบายจริง มันมันไม่ใช่แค่เป็นผ้าซาตินลื่นๆนะแต่มันนุ่มด้วย
ถูกต้อง
คือนุ่มเลยอะแม่
มันเป็นซาตินที่แบบซาตินดีๆอ่ะ
ซาตินดีๆซาตินนุ่มๆแม่
อ๋อคุณแม่ ว้ายน่ารักมากเลยอ่ะ
สวยมากสวยมาก
น่ารักมากคุณแม่ใครลงมาอีกเนาะนะฮะ
เลิศคุณแม่อู้ สีชมพูอ่อน
นี่
นี่แม่ดู
ขายประกันแน่เลย
เลิศ ผ้าแบบสะอาดมากเลยนะลูกค้าอู้ไหลหมดเลย
อย่าให้ล่วงคุณแม่เก็บให้หมดนะจ๊ะ
จริง เก็บให้หมดค่ะ
นี่ไม่รู้อุ้ยฉ่ำๆเลยแม่จ๋านะ
สวยมาก
นี่
อ่ะขึ้นทาง
ไซส์ดีเนาะฉันชอบตรงไซส์แหละเธอไซส์มันโอเคเลยอะแม่นะ
ไปดี ใช่ฉันชอบเนื้อผ้ามากเลยเป็นซาตินแบบแค่จับก็รู้ว่าสบายอ่ะ
อืม
แม่ดู ขนลุกลูกค้านะคะ เห็นแล้วขนลุกเลยป๊าดนะคะจากดาวยั่วสู่ดาวเด่นคุณแม่นะคะ
เด่นสุด
เด่นสุด วิ คุณแม่ เลิศเลิศนี่ค่ะ
นี่
เลิศ
เลิศเลิศเลิศ
เฮ้ยไหลนะคะผ้าไหลซ้ายไหลขวาคุณแม่ เอ
นี่อุ้ยเธอมันฉ่ำมาก
อวิ อันนี้เหมือนงานแบรนด์เลยค่ะ
ของพี่รักก็เลิศ
ลายเหมือนงานแบรนด์เลย
นี่จ้ะ
โอ้ my god เต
ยังไง
เออวิแต่สวยนะ อันนี้แบบเซ็กซี่แบบน่ารักเซ็กซี่แบบสีละมุนละมุนเธออันนี้ใครจะเอานะคะลูกค้ารหัสก้อนนี้บอใบไม้ลอลิงหกสี่ค่ะ
เออแม่
บอใบไม้ลอลิงหกสี่ค่ะคุณแม่ค่ะจัดไปเลยก้อนสุดท้ายแล้วก้อนสุดท้ายแล้วคุณแม่ เออคุณแม่ค่ะวันนี้เอาไปใส่เที่ยวก็ได้นะ
ได้นะ
จริงใส่กุ้งของเต๋อะ แต่ว่าไม่ต้องใส่นอนแม่ใส่ไปเที่ยวก็ได้
แซ่บๆไง
แซ่บๆก็ได้เรามันตัวแซ่บ
ก็ไปเลยทีมชุดนอน
เฮ้ยนะคะ วิ
นี่มาดู
เดี๋ยวกันนะ
รถมารถมา
อันนี้ก็ feel แบบใส่ใส่เฉยๆได้ปะใส่เที่ยวได้ปะเนาะเลิศมากลูกค้าอุ้ยฉันเจอบาร์ล่างอีกแล้ว
วิ่งเธอสวยมาก
นี่เต๋ใส่คู่กันเลยปัวปัวมากลูกค้าปัวมาก
นี่ ได้คุณแม่ แซ่บจนคุณแม่
นี่แม่ดูต่อนะคลาเสื้อคะเดทคะกางเกงไปเลยนะคะลูกค้าขา
ถูกต้องนี่ไม่จ๋านะ
นี่ค่ะแต่จะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆแม่คุ้มสุดๆเออ นะคะช่วงนี้ตัวเองคนโทรหาบ่อยคุณแม่นะคะ
จริงใครเอาเบอร์ใช้ไปหมดปะ
เออ
ปล่อยเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
หรอ
มาแม่ สวยมากเซ็กซี่ซูซ่าปาตังกาปาตังกี้คุณแม่
โอ้ย
ตัวแม่สีบ้านะคะ
ก่อนนะ
ตัวแม่สีบ้าว้าย
อยากแพงอย่างเงี้ยไม่ดู จึ้งมาก
ลูกไม้ทั้งตัวเท้าเอวดูเลยแม่
อืมแม่
เซ็กซี่เกินไว้เมื่อกี้เสื้อมันไปแล้วนี่กางเกงเพิ่งมา
อ่านะคะ
เสื้อไปแล้วเมื่อกี้นะใครชอบจัดได้เลยคุณแม่ค่ะใครชอบจัดได้เลย ป๊าดแต่ละตัว แต่ละตัวคุณแม่อันนี้โชว์หลังค่ะป๊าดค่ะ ความแซ่บนี้นะคะ
ชอบมากไม่ดูดิ
ไม่ฉันชอบนะฉันว่ามันแบบตัวแซ่บก็คือแซ่บไปสุดอะลูกค้า
เออ ก็แพงๆเลยแม่นะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เขาไปขายแบบจัดทรงจัดเซ็ตกันเลิศมากเลยนะแม่นะ
อุ้ย อุ้ย
อะไรอุ้ยอุ้ยสวยมากคุณแม่
อุ้ย
เลิศ
คุณแม่ อันนี้ใส่ไปเที่ยวได้
ได้เลยแม่
อุ๊ยคุณแม่สวยมาก สวยได้แน่ได้ผู้แน่ ตัวนี้ทำถึง
confirm คุณแม่
confirm ค่ะ
นี่ใครจะเอานะแม่เหลือแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวเลย
ใช่แม่
เหลือแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวเลยแม่
อันนี้แบรนด์จ้ะเธอของพิงค์ค่ะ
เออนี่พิง
ของพิงค์ค่ะปินหางก็ว่างนะคะ ของพิงค์คุณแม่ นี่ มีแบบ อันนี้ตรงนี้เลยสวยมาก
เลิศเลิศเลิศ
ลิซ่าเดี๋ยวมีเข้าตู้หน้านะคะ แม่จ๋าไม่เอ่อไม่สิ้นเดือนเลยก็ต้นเดือนนะคะ
ถูกต้องครับพี่จ๋านี่สวยมากพี่
เออ ชมต่อเลยจะรีวิวให้จนจบ
มา
ลูกค้าใครจะจัดไป ซี เอฟ ย้อนหลังได้หรือจะ ซี เอฟ มาตอนนี้เลยก็ได้
ถูกต้องแม่
บอใบไม้ลอลิงหกสี่นะก้อนนี้นะ สี่พันห้าร้อย ส่งฟรีไปเลยค่ะ ลูกค้า สวยมากๆ ชุดนอนซาตินนะคะ ยู เอส นะ อันนี้เราเพิ่งได้มาเป็นล็อตแรกเลยนะแม่
นี่ ใช่เลยแม่จ๋านะ
เนี่ย สวยมาก
อุ้ยเธอดูตรงนี้
อุ้ย เนี่ยลายมันเก๋นะฉันชอบนะคะ
รถอ่ะแม่
แม่ดู เลิศมากเลิศมาก อ่ะ นี่ค่ะ สวยมากสวยมาก
นี่นะ
อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้า
นี่ดูไปพี่จ๋า
คุ้มเลยคุ้มเลย
นี่คัดม้วนแม่นะคะหัวฉ่ำๆเธอบอกเลยตรงนี้นะแม่นะจ๊ะ
เอ อ นี่ อุ้ยป๊าด
นี่อะไรจ๊ะอุ้ยแซ่บ
ป๊าด แม่ป๊าด แม่ค่ะ
นะจ๊ะ
ไม่มีคำจะพูด
จริงประทับใจ